แล้วประกันแต่ละตัวมีค่ารักษาที่แตกต่างกันออกไปค่ะ
เราเลยคิดคำนวณด้วยเหมือนกันใช่ไหมเอ้ยอย่างน้อย
ใช่ค่ะ
ก็มีประกันที่เราทำเอาไว้สุดท้ายคุณผู้ชมครับ
ที่
สิ่งที่เขาคิดมาถึงวันนี้ แต่มันยังไม่จบซะทีเดียวนะฮะ
ค่ะ
แต่เบื้องต้นนะครับมีหนึ่งในบริษัท ที่ปฏิเสธ การเยียวยาโดยให้เหตุผลว่า เฮ้ยคุณทำประกันกับหลายบริษัทเนี่ยแล้วเหมือนไม่ได้บอกเขา
ทำประกันอุบัติเหตุเอาไว้ และพอเกิดเหตุจริงๆทำไมบริษัทประกันไม่จ่าย แถมบอกล้างสัญญา น่าเห็นใจผู้เอาประกันมากๆเลยนะคะ ไม่มีใครหรอกค่ะ อยากขึ้นชื่อว่าเป็นบุคคลพิการหรือว่าทุพพลภาพ หลายคนนะคะก็คงสงสัยว่าตกลงว่าเราสามารถทำประกันมากกว่า1เล่มได้หรือไม่ และจะมีปัญหาตอนเคลมไหม จากในคลิปนะคะ ครอบครัวของผู้เอาประกันเนี่ยเขาสงสัยว่าทำไมทางบริษัทประกันเนี่ยเขาไม่ตรวจสอบก่อนที่จะออกกรมธรรม์นะคะทำไมถึงต้องรอให้เกิดเหตุก่อนถึงจะมาตรวจสอบประวัติ ซึ่งมันมีเงื่อนไขอยู่1ข้อนะคะ ตอนที่เราเนี่ยสมัครประกัน คือหลักสุจริตใจอย่างยิ่งค่ะ โดยบริษัทจะถามข้อมูลของผู้เอาประกันภัยนะคะ แบ่งเป็น 5 ส่วนค่ะ ส่วนที่1นะคะจะเป็นข้อมูลส่วนตัวของผู้เอาประกันค่ะ เช่น ชื่อนามสกุล อาชีพ รายได้ต่อเดือน ค่าใช้จ่ายต่อเดือนค่ะ ส่วนที่2นะคะจะเป็นส่วนของผู้รับผลประโยชน์ค่ะ จะเป็นชื่อนามสกุลผู้รับผลประโยชน์ วันเดือนปีเกิดผู้รับผลประโยชน์ และสถานะความสัมพันธ์ของผู้รับผลประโยชน์กับผู้เอาประกันค่ะ ส่วนที่3นะคะจะเป็นข้อมูลสุขภาพเบื้องต้นเลยค่ะ น้ำหนัก ส่วนสูง ค่า BMI ค่ะ ซึ่งเอาไปใช้ในการพิจารณาประกันเช่นกันค่ะ ส่วนที่4นะคะจะเป็นประวัติการเจ็บป่วยค่ะ บริษัทจะถามว่าคุณเคยมีการผ่าตัด หรือตรวจเจอก้อนเนื้อบริเวณใดในร่างกายหรือไม่ ส่วนที่5นะคะก็จะเป็นการสอบถามค่ะว่าภายใน6เดือนนี้คุณมีอาการผิดปกติใดๆกับร่างกายหรือเปล่า อีกหนึ่งคำถามที่น่าสนใจเลยคือ ท่านเคยมีประกันชีวิต ประกันสุขภาพ หรือกำลังขอเอาประกันกับบริษัทนี้หรือบริษัทอื่นหรือไม่ ซึ่งถ้า ผู้เอาประกันแจ้งว่าไม่มีนะคะ บริษัทก็จะไม่ถามต่อค่ะ แต่ถ้าแจ้งว่ามี บริษัทก็จะถามค่ะว่ากรมธรรม์ที่มีทุนชีวิตที่เท่าไหร่ ซึ่งจากประสบการณ์โดยตรงที่ผ่านมานะคะ ถ้าทุนชีวิตเกิน 10 ล้านเนี่ย บริษัทจะมีการเรียกขอดู statement ค่ะ รายรับ รายจ่าย หรือเอกสารยื่นภาษีย้อนหลังที่ผ่านมาค่ะ หรือบางเคสก็อาจจะโดนเรียกตรวจสุขภาพค่ะ ดูค่าความดัน เบาหวาน หรือค่าหัวใจ ซึ่งหลายเคสก็ไม่สามารถสมัครได้นะคะ เพราะไม่ผ่านตั้งแต่เกณฑ์รายได้ค่ะ เคสนี้นะคะ อยากให้ทางบริษัทประกันนะคะ ออกมาแถลงให้ชัดเจนถึงสาเหตุที่แท้จริงนะคะ ที่ไม่จ่ายค่าสินไหม และเป็นกำลังใจนะคะ ให้ผู้เอาประกันเนี่ยสามารถเคลมได้ค่ะ